อุ้ย love scene เด็กแม่เขาตื่นเต้นกว่าเธออีก
ไม่ตื่นเต้น
ตายละ
ไม่ต้องเกรงไม่มีอะไรแค่แบบว่าคือซีนนี้มันเป็นการแบบเหมือนเรียนรู้ครั้งแรกของเราแบบว่าเราได้อยู่ใกล้ชิดกันครั้งแรกในที่ที่มันไม่มีผู้ใหญ่
อ๋อ
คือภาพที่อยากเห็นคือแบบเด็กมัน explore อารมณ์ความรู้สึกตัวเองครั้งแรกแล้วมันก็ดูหนังเนาะที่แบบมันมีซีนที่อุ้ยโรแมนติกหวานซึ้งมันจูบกัน
ใช่ เข้าได้หมดเลย
ไอตัวเราสองคนมันก็รู้สึกดีกันมันก็ใกล้เข้ามากันเรื่อยๆอย่างเงี้ย แค่ขออันเดียวว่าพอเห็นภาพจูบปั๊บมันมองตากันแล้วมันก็เฮ้ยรู้สึกจริงรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็เลยโน้มมาใกล้ๆกันแล้วจูบกันปึ้งแล้วค่อยเป็น
เชฟมานี่
อะไรนะ dialogue
ไป
อ่ะ
ทำอะไรเนี่ยค่อยเป็นอย่างของหนู
อะไรนะมาดูหน่อยสิ
เพราะว่าอันแรก
คอนเทนต์ก็ต้องทำหมดก็ต้องดู
จะยุ่งอะไรกัน
ตรงเนี้ย
ได้นะ
ที่บอกว่า
พอมันนี่ใช่ไหมล่ะ ยุ่งก่อนเลยเดี๋ยวมันจะ
แค่นี้
ถ้าปล่อยอย่างนี้มันจะยาว
ดูแล้วก็แซวๆกันใช่ป่ะแบบ เขินอะไรของนาย อะไรอย่างเงี้ย
เล็กครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะแล้วแบบ แต่พี่ว่าตรงเนี้ยไม่ต้องพูดอะไรมากได้ไหมพี่ว่ามันดูแบบ เลอะเทอะและเขินอ่ะ แต่ เอาเป็นว่าอารมณ์มันคืออย่างนี้มันเหมือนจะน่ารักใช่ป่ะแต่เสร็จแล้วอะ
จะบทมันมีใช่ป่ะ
หลังจากนั้นปุ๊บพอมันจุ๊บกันว่าแบบ อะไรนี่มันไม่ได้เรียกว่าจุ๊บ ขอแค่นั้นว่าแบบ ขอแค่แบบเอ้ย เหมือนแบบ แป๊บนึง
ทำ
ไม่ฉันกำลังหาทางแก้ปัญหาให้เธอว่าแบบมันจะได้ไม่ต้องเล่นเยอะ อันนี้มันดูอีนานาท้าทายใช่ไหมนี่ ฉันทำกับแมวบ่อยๆอ๋อหล่อนอยากให้เขาทำ ไม่อย่า
พี่เก้า
ทำไมเป็นผู้ชายแบบนี้ ไม่ต้องพูดเลยเลย แค่นี้เอาเป็นว่าแค่พอจุ๊บปุ๊บมองหน้ากันใช่ป่ะ แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้อะอยากไปต่อ
โอเคนะ
อยากไปต่อก็เลยหันไปจูบเขาต่อ แล้วตอนแรกเรายอม เพราะเราโอเคมันแค่นี้ เราขอตอนแรกผละออกจากกันก่อนนะมันไปถึงว่าพอจุ๊บปุ๊บมองตากันเฮ้ยไปต่อไหมโอเค step นี้ยังไปต่อเราต่อ
แล้วแบบความรู้สึกหนูคืออะไรอะ
เฮ้ยมันโอเค
อ๋อ
ไม่ตอนแรกโอเคเพราะแบบอุ้ยน่ารักแหมอารมณ์กำลังมาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันพุ่งพล่านเราเรียนรู้เลยใช่ป่ะแล้วพอรอบที่สองปุ๊บหลอกมุมเหมือนเมื่อกี้ที่แม็กจูบอย่างนั้นปุ๊บ เฮ้ยตอนนี้เรายังโอเคอยู่ สักพัก ผ่าออกมาแม็กเริ่ม ไป step 3ดีกว่าคราวนี้เหมือนมากขึ้น คราวนี้เราไม่โอเคละ
มากขึ้นคืออะไร
เธอก็พุ่งเข้าไปมากขึ้นได้ไหมล่ะเข้ามาแต่ว่ามุมอยู่ดี <laughs>
กลัว
มุมอยู่ มุมอยู่ดีมุมอยู่ดีแต่เอาคราวนี้เอาเริ่มเอามือ
มือต้องเริ่มโอบใช่มันจะได้แบบดูว่าลุกล้ำมากขึ้น
เหมือนเราไปลุกเขามากขึ้น
เริ่มจะบุก
เราเอ็นตัว
ตอนแรกแค่เอ็นตัวมา
พอช่วงมือเริ่มไปอ่ะเราเริ่มชะงักหยุดเขาแล้วเราผลักเขาออก พัดทำอะไรอ่ะ แล้วพัดก็แบบไม่ต้องพูดอะไรโน้มมาใหม่ พยายามโน้มแบบคราวนี้แบบเฮ้ยพัด จะทำอย่างนี้
เบรกครับ
ปึ๊บ แล้วพัดมันก็แบบทำไมอะนานา แค่นั้นพอ ทำไมอะ
ทำไมอะ
ทำไมอะแล้วเราก็แบบจะพูดคำว่าแบบที่จะแปลว่าไม่ยินยอม ก็แบบ ไม่เอาดิ แบบพอก่อนเลยอะไรอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วเขาไม่หยุดแล้วมันเหมือนแบบเฮ้ยมันไม่ยอมคราวนี้เราลุกหนีเลย โกรธอะทำให้เห็นว่าก็เฮ้ยแล้วก็แบบลุก ปุ๊บไปเลย
ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องน้ำเน่าไม่สาระ ถ้าไม่จูบฉันจูบเธออุ้ยของจริงไม่พูดหรอก เนอะ
โอเค
เปลี่ยนดีกว่าเรื่องนี้ไม่เห็นสนุกเลยอะ
ทำไมอะ เคยเนาะ
บ้า love scene แค่เนี้ยเด็กจะตาย
แล้วแบบนี้ใครเด็ก
ยังยอมอยู่ ต่อเลยลูก อันดายังโอเคอยู่เอามือจับแขนแม็กนิดนึงโอเคโอเคอยู่โอเค แม็กเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆละแม็ก โน้มไปอีกทำอะไรอะ
ทำไรอะพัด
ไม่เห็นเป็นไรเลย
พัด
ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปแป๊บนึง เอาน้ำเปล่าให้น้องกินนะครับน้ำเปล่า
เอ็ม
ดีดีจังหวะกำลังดีน่ารัก
มาสิโอ้ย
ไอBBC แบบตัวเทปแบบอะไรวะสวย เอาพี่จ่อยคว้าไม่ถึงด้วย ไอ้นี่ดันไว้ไงไอ้นี่ดันไว้ไง อะไรกันน่ะ
เขาอยู่ตรงรถอยู่แล้วใช่ไหม ตรงนี้เคลียร์นะคำสุดท้ายเนี่ยกูไม่ไปกับคนป่วย
เออแล้วแทนที่เหมือนจะจูบเหมือนเดิมใช่ป่ะ
ลองนี้เหมือนเดิมนะครับ
ใกล้แบบ ถุยใกล้เลยนะ
คือไม่มันถ้าอยากให้มันดูเหมือนผมสามารถต่อยเขาหรือผมสามารถทำอะไรเขาได้ก็จะทำอย่างนั้น
เออได้นะ
แล้วก็ผมแค่ห้ามตัวเองไว้
จังหวะสุดท้ายพี่แอนตอนที่บังคับอะขึ้นรถแล้วพี่แงนนิดนึงอะแล้วเขาเดินมา แล้วก็เดินมาล็อกออกมาจากประตูที่แง้มก่อนแล้วก็แบบว่า ไม่ไปกับคนป่วย
ไม่ก็เอาเป็น moment เอาอย่างนี้เลยเอาคิดอย่างนี้เลย กูจะตบกูจะต่อยกูจะทำอะไรสักอย่างแล้วแค่แบบปิดตัวเองเฉยๆก็เดินมาพอเห็นเนี่ยคือแบบเดินไปแบบขอหนึ่ง
ความโกรธเบอร์นี้ต่อยได้แล้วนะ
ใช่ใช่ก็คือแค่ห้ามตัวเองอ่ะเหมือนแบบจับเหมือนแบบดึงออกมาแบบ จะใส่แล้วแล้วก็ ไม่ไป ก็
มีจังหวะเอาหน้า ให้มัน เออนิดนึง
นี่ดูดิโรคจิตอ่ะคนเนี้ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานผมทักเขาผมบอกว่าเออมันมีกูมึงเราไม่เคยทำอะไรกันอีกบอก
อยากเห็น
โกรธไง
เออ จะมาต่อรองอยู่ก็มาพูดสุภาพใส่
แล้วไม่เอาว่างอ่ะ
โอ้โห แอนเล่นไปแล้วนะ
มึงเหรอ
ไอฉากนั้นหลุดป่ายางนั่นคือแอนปล่อยเต็มแม็กแล้วนะ
แต่ไม่มึงไง
โอ้โหนี่ก็จะกักขระ
เอามา
หมอเจ
เอามา
โอ้ย
แหมรู้เลยว่าเป็นอย่างนี้ ได้ม้ามาไกลเลย
เลือดเต็มปากเลยค่ะ
มันเยอะขึ้นนะ
มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะโดนรถชนหรือเปล่าคะ
ใช่ก็มันเนี่ยมัน เรา ตามแบบทำตามแบบความจริงมันก็ต้องไหลเรื่อยๆใช่ไหมล่ะเออ ไม่รู้เรื่องเนี่ยเราคิดละเอียดเราคิดเทคนิค
ก็คือซีนนี้อาทินโดนหนักเลย
โดนตลอดเนี่ยเขาบอกว่าฉากหนักๆหมดแล้วเนี่ยเหมือนแบบเห็นจะหมดสักทีเลย
เมื่อกี้ก็คือ
พรุ่งนี้ก็จะฆ่าตัวตายอีกแล้ว เหนื่อยเป็นอาทิตย์นี่เหนื่อยนะ
เมื่อกี้ก็คือซีนหวัดเสียวแอคชั่นมาก
เกือบขาหักไปแล้วไหม พี่แอนบอกว่าเอ้าหลบทำไมเอ้าถ้ากูไม่หลบกูคากสิ เลย mark มาไกลเลยเลย mark มันเป็นเมตรเลย
ขายังอยู่ดีนะคะ
เออนั่นสิ แต่กล่าวไว้แล้วนางก็มาแบบ เต็ม steam take แรกตามสไตล์ แบบเต็มที่ก่อน
ผม สวยไหมลูก
มุมนี้สวยไหมลูก
มุมนี้สวยไหมลูกกล้องเคน
มากิไม่ต้องตอบก็ได้นะมองด้วยความกลัวอย่างเดียวเลยว่าพ่อจะทำอะไรวะแล้วมองพ่อหน้าพ่อจบที่หน้าพ่อว่าพ่อทำอะไร
ถ้างั้นผมพูดให้จบ dialogue นะแล้วดูว่าอยากถามอะไรบ้าง สวยไหมลูกไหมปั๊บ คือถ้าเขาไม่ตอบจริงๆตัวเองตอบว่าอะไรนะ
ครับพ่อ
พ่อรักพลอยมาก
ก็คือ โอเค หนูอยากกลับบ้านป่ะ
พ่อคะพ่ออยากกลับบ้าน
ที่หนูรู้ใช่ไหมว่า พ่ออยากอยู่กับลูกตลอด ใช่ไหมตลอดนะ
พวกเราลงไปข้างล่างกันเถอะนะคะ
พูดด้วยความกลัวนะเสียงสั่นเลย
พูดเรื่องอื่นของผมบ้าง แม่กับพัดเนี่ย สองคนนั้นคงเกลียดพ่อมาก
พลอยว่า ไม่จริงหรอกค่ะเราลงไปข้างล่างกันนะคะ
ไม่จริงหรอคะ พ่ออยากไหม
อยากอยู่กับพ่อตลอดนะ
พ่ออย่าทำอย่างนี้พ่อกลัว
พ่ออย่าทำแบบนี้พลอยกลัว
เราเอาหน้าไปใกล้ๆเขาก็ได้ให้มันดูหลอนๆนี่อะไรของมึงเนี่ย
ก็พร้อมเลย
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว มาพวกเราเปียกันดีกว่าจ้ามาเร็ว
ข้างหลัง
Action
พลอย พลอย
พาน้องออกไปก่อน
แต่ว่า
พาน้องออกไป
ไม่เอาพลอยเป็นห่วงคุณพ่อ แม่ช่วยพ่อด้วย
ใจเย็นก่อนนะ พวกเราทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว
ไม่ ที่มองสมเพช ในกระจก เชื้อโรคอะไรสักอย่าง
ขอโทษนะที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นฉันขอโทษ แต่ตอนนี้คุณลืมมันไปก่อนได้ไหม และคุณ ลงมาคุยกันก่อน
ทำไม แม่งต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะ
คุณอย่าทำแบบนี้ต่อหน้าลูกได้ไหมฉันขอร้อง
ผมไม่มีวันที่จะ ทำให้พวกเขา ผิดหวังในตัวผม แล้วดูสิ สุดท้ายผมก็เป็นไอ้ตัวหวย แม่งไม่ได้อีหวย
ใจเย็นๆก่อนคุณ ลงมาคุยกันก่อนนะ ฉันช่วยคุณได้นะเพียงคุณยังไปต่อได้
ไปไหน ให้ผมไปไหนเอง ให้ผมไปไหนเอง อยากให้มันหยุดนะ
พ่อพ่อ พ่อ พ่อ
อย่าทำแบบนี้ต่อหน้าลูกเข้าใจไหมอย่าทำ
พ่อ
อย่าเชือกอย่าเชือกอย่าเชือก เอาไว้เอาไว้ อย่าลากอย่าลาก
แล้วลงคอพี่จ่อยแค่ทำท่าพลิกลงมานิดเดียว พี่แอนกระชากลงมานิดเดียว ปากเต็มตัวครับ
คลิปโล
แป๊บแป๊บแป๊บ
อ่ะคลิปโล
ผมตัวนะครับ ยิบโล and action พ่อพ่อพ่อ พ่อ
อย่าทำแบบนี้ต่อหน้าลูกฉันขอร้องอย่า
พ่อ
ข้อที่สองเราสังหรณ์ใจอยู่แล้วว่าทีมจะทำอะไร เพราะว่ามันมีการบอกว่ายกโทษให้นะ แล้วมันเป็นสะพาน เราเคยคุยกันว่าเราเคยเล่าให้ลูกฟังว่าสะพานนี้มันมีตำนานลูกคนมาก ด้วยความเป็นจิตแพทย์อ่ะเขา aware เรื่องนี้อยู่แล้วว่าคนที่มัน desperate จะมีโอกาสไหมที่จะ suicide มี เพราะฉะนั้นเขามาด้วยความหวังว่า อาจจะเกิดอะไรหรือเปล่าแล้วพอมาเห็นปุ๊บโอ้โหความกลัวทุกอย่างมันอยู่ข้างหน้ามันเป็นความกลัว มันเป็นความแบบตอนนี้ตรงหน้าก้อนที่มากที่สุดของจริงคือ กลัวมันจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นสัญชาตญาณเพราะจริงๆลึกๆเรายังรักเขาแหละเรารัก
แต่ว่า
ที่แบบมันตัดกันไม่ขาด แต่พอเขาแบบเราเห็นเขาเป็นอย่างเงี้ยเราก็สงสารแล้วเราก็แบบ ทุกความเกลียดทั้งหมดตีกลับมาด้วยวันนี้มันปนกันก็เลยรู้สึกว่า โอเค ฉันช่วยเอง ฉันช่วยเอง
โอเคนะแต่เต็ม
ถ้าเธอไปมันก็ เราคิดว่ามันจะโอเคตอนนี้มันดีที่สุดที่เราจะเลือกให้เขาได้ มันเหมือนการุณยฆาตเหมือนกันนะ
ฉันต้องหยุดพัฒนาตัวเองเพื่อผู้ชายอย่างคุณ พอฉันหยุดพอคุณหยุดฉันไม่ได้คุณก็เลือกที่จะไปคุณก็เลยไปมีเคส
อยู่แล้วขอบคุณนะ พอขอบคุณเสร็จกำลังเดินผมว่าก็จะ ดูแต่ผมอยากจะรู้ใช่ไหมล่ะว่าผมบอกเขาว่าผมเลือกอยู่ ผมบอกเขาเรื่องนั้นนะ
คุณก็รู้ว่าฉันเป็นโรคซึมเศร้านั่นมันแค่อาการ
ผมก็ไปเล่าให้เขาฟังเลยว่าคุณไม่อยากมีลูกตั้งแต่แรกที่คุณเอาแต่ผมทำงานเนี่ย ก็เพื่อจะได้ไม่ต้องดูแลลูก
เรื่องไม่ได้ขนาดนั้นเลย ฉันรักพัดรักพลอยมากรักมากที่สุดคุณก็รู้นี่
Action
ฉันไปนะ ไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลลูกให้ดีที่สุด
ขออีกทีครับ โทษทีครับพี่เซต
อ่ะเหมือนเดิมครับ keep roll and action
ฉันไปนะ ไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลลูกให้ดีที่สุด
ผมรู้ว่าคุณทำได้นะ ขอบคุณนะ คุณคงอยากจะรู้ใช่ไหมว่า ผมพูดอะไรกับพลอย ผมพูดอะไรกับพัน เขาถึงเลือกอยู่
พูดอะไร ขอบคุณที่เลือกที่จะบอกความจริง จะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกัน
หายใจไหมทีนี้
เช็คยังไงคะเช็คยังไงเช็คหายใจ
เช็คว่า แถบให้มีสติก่อนให้เขาตื่นก่อน ใช่แล้วก็ฟังว่าหายใจหรือเปล่า คือตรงนี้มันอาจจะเบาจนไม่รู้หลักการคือเขาก็เลยให้เอาหูฟังว่ามันยังหายใจอยู่หรือเปล่า เสร็จแล้วก็อยู่กับฉันก่อนที่ พี่ก่อนมานอนกับคุณแม่
save พี่แอน
พี่แอนเล่นคนเดียว
ก็ดีนะ
อยากได้กับแม่ซื้อ
ระดับเทพเลยเว้ย
แสดงระดับ
โอ้ไม่ธรรมดา เก่งมากเลย
ทิน
พี่เห็นแล้วว่าฟูมอยู่
ทิน
ทินทินทิน
เดี๋ยวลงมาเลยลง
ทินอย่าเพิ่งหลับทิน
ทินอยู่กับฉันก่อน
กับฉันก่อน
โทษนะจ๊ะ อ๋อนี่
จับเข่าดึงเข่ามาทีเดียวพลิกกลับมา ปึ๊บ แล้วแหงนคอเขาขึ้นให้แอล โอเค
ถ้างั้นแววตาอยู่ข้างนี้ก็ได้นะ
แล้วพี่ก็เล่น
วายพี่อยู่ด้วยไม่ได้
โง่ไงไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์อะไรเลย
เอาแล้วเอาน้ำกูไปไหน
อ๋อนี่หลบ ขยำหัวเลยนะ
ขยำเลย
พังๆเลยขออนุญาต
เอาเลย
เอาเลยดีกว่าไหมเรา
พร้อมมาก
พร้อมมากเนาะมา
พร้อมแล้วจ้ะเต็มตัว
ก็ให้คิว
อันนี้ให้คิวพี่แอนไหมหรืออย่างไร ให้คิวพี่แอนครับ
เออให้คิวดีกว่าไม่ได้ฟู่แบบอย่างที่ต้องการก่อน
ใช่
ไม่ถ้าไม่อย่างนั้น action แอนเข้าเลยดีกว่าเพราะว่าเปิดพี่แอนแล้ว ปากพี่แมวโทษที
ได้ครับ action แอนเข้าเลยนะพี่ท็อปฝาก
อย่าเพิ่งสั่ง action นะขอ
ใช่ใช่
เมื่อไหร่คะ action ตอนนั้น
เดี๋ยวรอเราเซตรอเราเซต
เดี๋ยวรอทางเราเซตไปนะ action
ทิน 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 ทินอย่าเพิ่งหลับ ทิน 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 ทินได้ยินไหม ทิน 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 ทิน
หันไปมองประตูนิดนึงว่ามีใครมาหรือยัง ขอความช่วยเหลือไป
ทิน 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 ทินอยู่กับฉันกับลูกก่อน อยู่กับฉันกับลูกก่อนนี่ ทิน
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
เปลี่ยนมุมจับเปลี่ยนมุม
คุณโอเคป่ะ
เหนื่อยป่ะ
บนห้องน้ำ
ก็เลยต้องพยายามให้แค่หายใจให้พอแล้วเรียกรถพยาบาลด่วนไม่ต้องทำอะไร
ได้จากนี้แล้วก็โยกมันจะมี